สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูต้นลิ้นมังกรแคระนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกต้นลิ้นมังกรนะครับ หรือไม้ประเภท ไม้อวบน้ำ ดินแบบนี้นะครับ ดินร่วน ที่ระบายน้ำดี นะครับ ดินร่วนระบายน้ำดีจะเป็น ลักษณะยังไงนะครับ ก็สังเกตเมื่อเราลดน้ำไปแล้วนะครับ น้ำก็จะซึม ลงไปค่อนข้างเร็ว ตัวนี้คือว่าร่วนซุยมากนะครับเหมือนตัวนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็น้ำก็จะซึมออกไป ตัวนี้คือดินร่วนแล้วก็โปร่งนะครับ เพราะว่าดินแบบนี้จะทำให้รากสามารถช้อนชัยหาอาหารได้ง่าย แล้วก็ อากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ธาตุไนโตรเจนในอากาศนะครับ สามารถแทรกซึมเข้าไปในช่องว่างระหว่างดินนะครับ รากพืชก็สามารถดูดซึมธาตุและธาตุเหล่านั้นมานะครับ ในการเจริญเติบโตได้นะครับ ทางร้าน Bowling Shop 1912 นะครับ ก็มีดินพร้อมปลูกนะครับ ผสมมูลไส้เดือน นะครับ ตัวนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคาถุงละ 18 บาทขนาด 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีราคาพิเศษนะครับ 3 ถุงแถม 1 นะครับ ก็ลอง เลือกชมนะครับ ใน ร้าน Bowling Shop 1912 นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบ ลิงก์ สั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรายการ Bowling Channel สวัสดีครับ